คืองอคานะได้ แต่ คณะกับความสัมพันธ์คณะกับที่รักอะดิ ถูกปะตอนเนี้ย
ใช่ไม่คือตอนเนี้ยมันเหมือนแบบผู้ชายอ่ะมันยังไม่ปล่อยเลยสักมือมันพูดแค่ว่าให้ตัวเองรอดไปก่อนอ่ะผู้ชายอย่างเงี้ยแม่งเคี้ยผู้ชายหรือปลาไหลวะ
เอาแล้วรักสามเศร้าแล้วห้าคน ใช่ ไอ้เชี่ย
เปล่าหน่อยครับ
อยู่ในเครื่องแบบแล้วคิดจะทำอะไรกันได้เหรอ
เธอ
โอ้ย
ฉันมีอะไรจะบอก
ว่ามา
มันเป็นเรื่องของเพื่อนเราสองคน
เอ่อผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ย
ผู้หญิง
เออ ว่ามา ว่ามา
เธอ
อ่ะฮะ
คืออ๋อ อ๋อฉันจมน้ำตาย
เออ อ่ะฉันฟังอยู่
อ๋อเธอ
เออเธอทำอะไรอ่ะ อยากเล่นน้ำเหรอ ขอบคุณครับ
คือ
อืม
คณะ
อ่ะฮะ
คุยอยู่กับก๊อตจิเธอรู้ใช่ปะ
ไม่รู้อ๋อแล้วเอาที่รักก็จีก็ที่รักถูกไหม ถูกไหมแป๊บนึงเธอคุยกับลูกก่อน
คะ
จ๋าว่าไง
คุณลุงที่จีบหมาม้าเขาโทรหาหมาม้ายังอ่ะ
ยังเลย
เหรอ
เขาบอกว่าไง
ก่อนไฟดับก่อนไฟดับเขาบอกว่าที่เขา อะไรนะไม่ได้ตอบหมาม้าเพราะว่าเขาไม่มีโทรศัพท์แล้วเพื่อนหนูอะเขาก็ไปเอาคุณลุงคนนั้นน่ะมาจากที่บ่อที่เขื่อนอ่ะ
ที่เขื่อนเลยเหรอ
ใช่ครับในเขื่อนเลยครับ
แต่เขาปลอดภัยใช่ไหม
อ่าปลอดภัยครับ
โอเคค่ะถ้า
เขาก็เลยฝากหนูบอกว่าเออเขาที่เขาไม่ได้ตอบหมาม้าเพราะเขาไม่มีโทรศัพท์
โอเคงั้นถ้าเจอเขาฝากบอกเขาด้วยนะว่าดูแลตัวเองดีๆด้วย
ได้ครับ
ครับผม
หมาม้าแต่ว่าคุณลุงคนนั้นนะเขาว่าหนูว่าเด็กผมม่วง
อ้าว ก็ถามเขาว่าหัวม่วงไม่สวยเหรอถามเขาสิ
เขาบอกว่าสวยสวยเหมือนหมาม้า
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรสิถ้างั้นนะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาว่าหนูหรือเปล่า
เขาไม่ว่าเขาชม
เขาแอบชมหมาม้า
เอ้ยเขา message มา โอเคเดี๋ยวตกปลาเสร็จมามาแวะไปโรงพยาบาล
ได้ครับ
ค่ะ อ่ะเธอฉันต่อได้ละ
เดี๋ยวฉันจะเริ่มจากเริ่มแรกเลยนะเธอฟังไปทีละ step นะ
อ่าโอเคโอเค
คือวันนั้นน่ะมีวันหนึ่งที่ฉันน่ะไป จกปูนกับ ที่รัก
อือฮึ
แล้วฉันก็โดนตำรวจก๊อตจีอ่ะจับ ฉันก็เลยเตาะตำรวจคนเนี้ยเล่นๆ
อือหือ
ก็แลกเบอร์กันเขาก็ทักมาก็แต่ฉันก็ไม่ได้คุยอะไรต่อ
อือหือ
แล้วทีนี้ไปไปมามารู้สึกเหมือนว่าเขาจะไปเจอกับคณะแล้วเขาก็คุยกันอันนี้เขาเลยแบบเออคุยกันคุยกันเลยอ่ะก็เป็นคนคุยกันอ่ะ
อือหือ
อืม แล้วก็แบบประมาณว่าคณะเขาก็มาถามฉันแหละว่า เออ รู้จักตำรวจกอจิไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคณะเขารู้ไงว่าเหมือนกับกอจิเคยแบบ เหมือนมันรู้สึกว่าเหมือนกอจิมันชอบฉันอ่ะ
อือหือ
ฉันก็เลยบอกไปว่าฉันกับกอจิไม่ได้มีอะไรกันเธอคุยกันไปเลยไม่ต้องสนใจฉันเพราะว่าตอนนั้นฉันแค่โดนจับแล้วฉันก็เตาะเล่นๆเฉยๆ เขาคณะมันก็เลยบอกโอเคคณะมันบอกเออเนี่ยกอจิอะสเปคเขาชอบเสียงแบบผู้ชายเสียงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกอ๋อเออก็คุยไปเลยดีแล้ว
อือหือ อืม
แล้วไปไปมาๆฉันก็ไปเจอเออคณะไม่อยู่ไปเจอก็จิกับที่รัก
ใช่เธอฉันก็เจอ
คือ
คิวเช้า
ที่รักอะที่รักรู้ว่าคณะคุยกับก๊อตจิแต่ที่รักก็ไปกับก๊อตจิ
Oh my god
แล้วทีนี้ รูระบายถามก๊อตจิว่า ชอบที่รักเหรอเพราะรูระบายไม่รู้เรื่องคณะใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ก๊อตจิก็บอกว่ากำลังจะจีบ
เออเธอฉันก็คือฉันไม่รู้เรื่องคานะกับขอบคุณ follow นะคะเรื่องคานะกับกอจิ ก็วันนั้นเมื่อ2 วันก่อนที่มันมีการ
ใช่ แต่แสนดีอะรู้
ฉันไม่รู้คือฉันไปตกปลาใช่ไหมฉันมาคนเดียววันนั้น ฉันก็เจอเออวันที่เธอยันเช้าอ่ะแล้วเหลือ
อืม
ที่รักอยู่อ่ะ เออฉันมาบังเอิญเจอ แล้วก็มีตำรวจคนนึงเฝ้าอยู่เขาก็แบบเออบอกชื่ออะไรเงี้ย
อืม
เออฉันคือฉันไม่รู้เว้ยฉันก็เลยแบบเหมือนแบบหยอดหยอดถามว่าแบบจะจีบเพื่อนเราเหรออะไรเงี้ย
อืม
เออ
แล้วทีนี้ก็ เป็นประมาณว่าเหมือนแบบ
รักสามเศร้า
เมื่อวานเนี้ยตอนที่ ทุกคนเออเขาไปตมหมดแล้วฉันเข้ามาอีกรอบนึง
อืม
แล้วบังเอิญคณะอยู่กับก๊อตจิ แล้วทีนี้รูระบายก็ชวนคณะไป boxing
boxing ที่อื่นใช่ไหม
ใช่ใช่รูระบายชวนคณะไป
อืม
boxing คณะบอกไม่ไปฉันจะอยู่กับผู้ชายก็ชี้ไปที่
อย่าบอกนะว่ารู้ระบายพูดออกมา
ก๊อตจิ แล้วรูระบายก็เลยพูดว่าอ้าว คนนี้จีบที่รักไม่ใช่หรอ
โอ้ ลีชิต
ก๊อตจิก็เลยขึ้นเลยบอกว่าอะไรผมไม่ได้พูดนะว่าจะจีบผมไม่ได้ชอบไอ้ยผมไม่เคยพูดนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
ไม่เคยพูดอะไร
คณะก็วิ่งหนีไปเลยก็เกิดเรื่อง
จำวันนั้นได้ไหมที่เรามาเจอกันตอนเช้าอะ
ตอนเช้า ไม่รู้ว่าไปแบบไปคุยกันอะไรยังไงต่อฉันก็เลยมาคุยกับรูระบาย
แล้วรู้ว่าไง
รูระบายบอกว่าตอนที่กอตจิอะมารับรูระบายอะ รูระบายมันไปถามกอตจิว่า จะจีบที่รักเหรอ
อืม
กอตจิบอกเป็นคนพูดเองว่ากำลังจะจีบ
ใช่ใช่วันนั้นก็พูดเหมือนกันว่ากำลังคิดอยู่เราก็เลยบอกว่ากำลังนี่จะจีบหรือเปล่า แต่คือ
ใช่แต่นางอะพูดกับฉันว่าไงรู้ป่ะ
แต่คือ ว่าไง
นางพูดกับฉันว่าเขาอะจะไม่ได้กะจีบใครสักคนเลยเขาแบบมาอยู่กับกลุ่มนี้แล้วแบบเขารู้สึกเออโอเคเขาก็อยากเป็นเพื่อนด้วย
สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวก็โดนตบหรอก
ใช่ก็คือมึงไม่รู้หรอเขาเพื่อนกันที่เราคุยกันนะไม่ใช่ไม่คุยกัน
เขาไม่ชั่วจังอะ
เออ
ไม่
ฉันฟังเนี่ยโอ้
เธอแล้วคือประเด็นคือวันนั้นอะคืออยู่กันแบบสองคนก่อนที่ฉันจะมาคือเขาอยู่กันอยู่แล้วเว้ยสองคนแล้วก็เรียกน่าจะเรียกเธอกันมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็มีร้องเพลงด้วยผู้ชายคือร้องเพลงอะ
โหแบบ
ร้องเพลงแบบแนวแนวจีบอะ
ก็เมื่อวานเนี้ยที่คณะอยู่ด้วยอะรู้ไหมว่าคณะ ให้ก๊อตจิอะไปแกะเพลงนี้ให้มาให้ร้องให้ฟังก๊อตจิบอกโอ๊ยยังไม่ได้ฟังเลยร้องไม่ได้แต่เพลงของที่รักที่รักให้ไปแกะก๊อตจิไปแกะมาให้ร้องให้ฟัง
โอ้ my god ให้ตายเหอะ
เออ ฉันก็เลยแบบไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ my god คือ โอ้ my god โอ้ my god
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นน่ะที่รักก็รู้ว่า
โอ้ my god แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
เพื่อนคุยอยู่ เมื่อวานนี้คือฉันนั่งยืนตกปลาคนเดียวคือกูตัวแข็งทื่อเลยกูทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วตอนแรกก็คือฉันไม่รู้อะ
จริงเหรอจริงรู้ปีนหินเหรอ
แต่ไอ้รูระบายมาพูดปึ๊กเดียวเอาแล้วกูเอาแล้ว
คือรู้ก็ไม่ผิดอะคือรู้ก็สไตล์นั้นอยู่แล้วอะ
แต่จริงๆแล้วก็คือฉันไม่พูดฉันก็ไม่ผิดนะมันเพื่อนทั้งสองคนน่ะมันเป็นต้องไปเคลียร์ปัญหากันเอาเอง
คือเราอาจจะไม่รู้ก็ได้เว้ย ถูกปะล่ะการที่เราไม่พูดคือ ก็คือเราไม่รู้อะ แต่ตอนเนี้ยเรารู้แหละ
ใช่ฉันก็เลยแบบมันจะยังไงวะระหว่างคณะกับที่รักอะ
ไม่แล้วเขาคุยกันไหมอะคือคณะไม่ค่อย
ไม่คุย
ไม่คุยกันเลยเหรอ
ก็เมื่อวานเนี้ยตอนที่พอคณะรู้เรื่องปุ๊บคณะวิ่งหนีเลยนะเว้ยคือแบบ หายไปเลยอะ
แล้ว
คณะบอกว่าคณะไม่ชอบเรื่องแบบนี้ยิ่งแบบเป็นกับเพื่อนคณะมันไม่โอเค
แล้วตำรวจคือเขาวิ่งตามไหมหรือว่าไม่สนใจ
ก็ตอนแรก
สวัสดีค่ะแบงค์
ก็ยังไม่ตามยืนคุยอยู่กับฉันแล้วก็วิ่งแล้วฉันบอกว่านู่นไปตามไปมันก็วิ่งไปตาม
งั้นนะคู่ฉันควรทำยังไงอาจจะไหวเมื่อคืนจริงเหรอ เฮ้ยนี่คือแบบ
แต่ทีเนี้ย
คือเชิญเป็นคนที่ไม่รู้อะไรอยู่คนเดียวถูกไหม
คือบอกเลยนะ ฉันบอกมันไปว่าทีเนี้ยก็เจียจะไม่ได้ใครสักคนเลยในเนี้ยเพราะทุกคนอะเป็นเพื่อนกันหมด
หรอเมื่อคืนนี้อ๋อใช่ตอนกลางวัน
เพราะว่าคือเรื่องเนี้ยไม่รู้ว่าผู้ชายคิดยังไงแต่ผู้หญิงอะคือมันไม่ได้คนคนเดียวกันไม่ได้
เออเท่านั้นคือเล็งกลุ่มเราเลยเหรอ สวัสดีครับตาหนวด
ก็ไม่แค่ไอ้นี่ไงคณะกับที่รักไงเราพวกเราไม่เกี่ยว
คือบังเอิญเหรอไม่คือเขาก็กัดเธอไปแล้วหนึ่งไงแต่คือเธอออกมาเลยไง แต่เพื่อนสองคนคือไม่รู้ไง
แต่อย่างตอนไม่รู้
เพิ่งรู้ไง
ก็วันนั้นฉันอยู่กับที่รักไง
อ๋อเออฉันงงอ่ะ
ฉันไปกับที่รัก
ฉันงงจัง
ฉันไปกับที่รักแล้ววันนั้นน่ะที่คณะ เริ่มคุยกับก๊อตจิอะที่รักก็อยู่กับแสนดีอยู่กับคณะไง แล้วทีนี้พอที่รักเลิกคุยกับแซม
แปลกใจ
ก็จิก็เหมือนเนี่ยแหละ เขาไปเสียบ
เธอเลิกคุยอะไร เมื่อวานยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยใช่ปะตกปลายังมีแซมมี พี่โชว์อยู่เลย เมื่อวานเนี้ย
อ้าวเหรอ กลับมาดีกันแล้วเหรอ
ก็คุย
โอ้ my god นี่มันรักกี่เศร้าวะเนี่ย โอ้ my god ฉันจะเป็นลม
ก็ดูตื่นเต้นตื่นเต้นนี่เพราะไม่รู้ไงเธอคือฉันคือตอนเช้าว่าที่ฉันตื่นมาเจอใช่เปล่า เออก็เออฉันก็ไม่รู้ฉันก็ไม่ได้รับรู้อะไรฉันก็คิดว่าเออแบบเออเลิกคุยกับแซมแล้วอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ได้อะไร ตอนเย็นตอนเย็นเดี๋ยวชวนมาตกปลาอีกรอบนึงก็คือเป็นแซมกับพี่โชมาด้วย
โอ้ my god เออ
ตื่นเต้นสุดๆเสือน้องใช่ตื่นเต้น
เธอ เราเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาแก้ปัญหาแต่ว่า
แต่เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เออแต่เราก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละเธอเราจะทำอะไรได้วะ
ใช่เราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า เราต้องนั่งดูสองคนนะทะเลาะกันแล้วก็
คอยห้ามเหรอ
คอยใช่
Oh my god ขอบคุณ follow นะคะ
เราต้องคอยห้ามเพื่อนให้ปล่อยให้เขาคุยกันอ่ะแล้วก็ถ้ามันอันนี้อะไรเราก็ค่อยแบบ สายไกล่เกลี่ยแล้ว
เออเธอฉันเป็นคนที่ถ้าให้พูดตรงๆนะ คือเธอก็รู้ฉันเป็นคนรักความยุติธรรมอะ แล้วถ้าเพื่อนทำผิดอะ อืมเธอรู้
ไม่แต่ประเด็นคือมันที่รักไงโอ้โห
ก็ใช่ไงก็นั่นแหละแต่คือเพื่อนทำผิดอะ แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นทะเลาะกับที่รักแทนอย่างเงี้ยมัน
ใช่ ก็จริงมันก็ไม่ควรยุ่งเลยอ่ะ
เออเพราะฉะนั้นคือถ้าไม่ยุ่งมันก็เหมือน มันเพื่อนก็ต้องแก้ปัญหาเองอะ ทำยังไงดีวะ มาตัวปิงอยู่ทันจริงเหรอ
ก็ต้องดูที่คณะอีกว่าคณะเขาจะยังไงเพราะว่า จบไปมาจากเมื่อวานนี้คือ
เงียบหายไปเลยเหรอ
รู้สึกเหมือนเขาจะไปเคลียร์กับก๊อตจิแล้วมั้ง แต่ก๊อตจิอ่ะมันเหมือนตอนเนี้ยมันกำลังจับปลาสองมืออะมันไม่ยอมปล่อยเลยสักมือเว้ย
อืม
เหมือนกับตอนเนี้ยนางง้อคณะได้แล้วแต่ทางฝั่งของที่รักอะคือฉันไม่รู้ไงเขาก็อาจจะยังคุยอยู่เหมือนเดิมอะนั่นแหละฉันว่านะผู้ชายอย่างเงี้ยแม่งไม่ยอมปล่อยหรอก
คุณคุณแฮะ จริงเหรอ ไม่ เธอคือประเด็นคือ งอคณะได้ แต่ คณะกับความสัมพันธ์คณะกับที่รักอะดิ ถูกปะตอนเนี้ย
ใช่ไม่คือตอนเนี้ยมันเหมือนแบบผู้ชายอะมันยังไม่ปล่อยเลยสักมือมันพูดแค่ว่าให้ตัวเองรอดไปก่อนอะผู้ชายอย่างเงี้ยแม่งเคี้ยผู้ชายหรือปลาไหลวะ
เอาแล้วรักสามเศร้าแล้วห้าคน ใช่ ไอ้เชี่ย
เบาหน่อยครับ
อยู่ในเครื่องแบบแล้วคิดจะทำอะไรกันได้เหรอ โมโหแล้วเพลงคือดังมากเดี๋ยวขอรีเสียงก่อนเพลงมันดังไปปะ นี่ก็ปรับเหลือ10แล้วนะ แสลมเล็กน้อยไอ้เชี่ยผู้ชายหลายใจ
อะไร ชัด
ไอ้เชี่ยและกลุ่มเดียวกันด้วย
ใช่ คือ แม่งไม่อยากด่าเยอะว่ะ
แม่ง
เลดชิป
ไอ้เชี่ยและกลุ่มเดียวกันไอ้ฝ่าย
คือจริงๆแล้วแม่งน่า
ก็สะดุ้งนิดหน่อยเราต้องคิดมุมเพื่อนเราคนหนึ่งก็รู้นะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้เกิดเรื่องก่อนผู้ชายโดนแน่มึงโดนกูแน่
ใช่เนี่ยแหละถึงบอกว่า ถึงเชอถึงบอกว่าคือเชอรักความยุติธรรมอะแล้วถ้าเพื่อนผิดอะเชอจะไม่เข้าข้างแต่ว่า คือถ้าเราไปคุยอะ
มันติดตรงที่ว่าถ้าเกิดแบบเธอ
อืม
ถ้าสมมติว่าต่างคนต่างไม่รู้อ่ะ
มันก็เรื่องหนึ่ง
มันแก้ได้เว้ยถ้าสมมติอย่างที่รักไม่รู้ว่า
อืมใช่
ก๊อตจิคุยอยู่กับคณะ แต่คืออย่างเงี้ยที่รักมันรู้อ่ะ
ใช่
เราก็เลยแบบ ช่วยอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
เฮ้ยทำไมความสัมพันธ์ถึงต้องมาแต่เพราะผู้ชายวะ เครียดวะเครียดวะ เครียดวะไม่เดียวเรา เราทำยังไง
ผิดที่ใครวะเนี่ย
คณะอุตส่าห์กลับตัวกลับใจเป็นคนดีเถอะเว้ย การพูดตรงๆง่ายสุดใช่
คณะเขาอย่างว่าคือ
ใช่แต่คือแบบ
เขาอยู่สองเมืองก็จริงนะเว้ยเขามาที่นี่เขาโทรหาก๊อตจิก่อนคนแรกเลยนะ
อืม
เขากำลังจะจบ story ที่นู่นแล้วกลับมานี่เว้ยมาอยู่นี่เพราะว่า story ที่นู่นจะจบแล้วตอนนี้เขาติด story แก๊งหญิงล้วนเขาอยู่ไง เราแบบกลับมาแล้วเจอแบบนี้เป็นกูช็อก
น่าชาน่าชา โอ้ยทำยังไงดีอะ แต่คือต้องรอให้สองคนนั้นอยู่ด้วยกัน
แม่ลิงเป็นเพื่อนกัน
ขอบคุณฟอลโล่นะคะตอนนี้พี่สองคนน่าจะเครียดขอโทษนะใช่ โอ้ให้ตายเถอะ
ถ้าเกิดว่าเป็นฉันนะไอ้เหี้ยเพื่อนกันว่าทำงี้กันเหรอวะ
เฮ้ย
ตบแม่งเลย โมโหและ
จะดีเหรอวะ
โทษทีอินไปหน่อยไม่ฉันอิน ไม่หมายถึงแบบถ้าเกิดฉันเป็นคณะไง ขอโทษที
ทำไมเพื่อนเราทำแบบนั้นวะฉันไม่เข้าใจวะ อันนี้ฉันไม่เข้าใจ
อะไรฉันเสียเหยื่อไปหลายตัวแล้วฉันไม่มีสมาธิ
ฉันไม่เข้าใจวะ ทำไมเพื่อนทำแบบนั้นวะฉันเสียใจวะ
ใช่
เขาเป็นอะไร
ไม่เราต้องถามเพื่อนก่อนจริงๆเราต้องควรต้องถามที่รักว่าเรื่องมันเป็นยังไงแต่ทีเนี้ย
อ่าโอเค
ทางฉันไปถามทางฝั่งก๊อตจิคือแล้วมันมีความรู้สึกไง เพราะว่าเมื่อวานนี้ฉันก็สวดไปชุดหนึ่งบอกก๊อตจิอยู่ว่าเอาจริงๆนะ คือก๊อตจิอ่ะพูดบอกว่าคิดแบบเพื่อนแบบเพื่อนว่า
อุ้ยโทษเธอ คือมันกดแล้วทำไมมันเป็นไอ้นี่วะ
อืมก๊อตจิพูดบอกว่าคิดแบบเพื่อนแบบเพื่อนแต่คือความรู้สึกและการกระทำอ่ะคือก๊อตจิยังไงก็คิด
ขอบคุณ follow นะคะ
ให้โลพูดกี่ทีกี่ทีก็คือมันมึงก็คิดกับเพื่อนกูอีกคนนึงเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ ใช่ ใช่
มันเงียบเว้ย
น้ำเสียงอะคือแม่งใช่เว้ยแล้วคือการที่แบบแค่เพื่อนอะ
ใช่
เอาจริงๆแค่เพื่อนอะ คนคุยของเพื่อนแม่งไม่ควรมาเฝ้าตกปลาด้วยซ้ำอะ คือฉันไม่รู้มาก่อนไงว่าแบบนางคุยกับคานะอยู่ฉันก็เลยไม่ได้เอ๊ะอะไรคือฉันเอ๊ะแค่เรื่องแซม
ไอ้เชียเอ้ยบอกว่าเนี่ยคิดว่าแค่เพื่อนแค่เพื่อนแค่เพื่อน ขนาดกูเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันกูยังคิดกับเขาเลย
เฮ้ย
โมโห
เออนางพอดี
เบา
โทษ
เออเธอ
ครับเบาครับ
ทีฉันขอโทษขอโทษ
โหพูดซะเสียงดังเลย
อ๋อไม่มีใครได้ยินหรอกมั้ง
อ๋อคือกะให้ได้ยินถึงฝั่งนู้นเลยถูกไหม
อ๋อเปล่า
อืม
ฉันลืมตัว
ใช่เหรอ
กะแบบว่าพูดให้ได้ยินถึงใครหรือเปล่า
เอออยากให้ได้ยินถึงใครหรือเปล่า
ฮะอ๋อไม่
ชอบสีหน้าพี่วาดูคนจริงจังจริงเหรอ
ฉันลืมตัว ฉันรู้สึกอินไปหน่อย
เอ้ยเราต้องแบบ
ไอ้คำว่าเพื่อนของมันอะมันคิดไง
อืมใช่ เครียดว่ะ
แต่ฉันก็เคยได้ยินที่รักพูดอยู่นะเธอวันนั้นน่ะที่ฉันมาตกปลาเขาแล้วก็จิมา
เรื่องอะไร พูดว่า
ฉันถามที่รักว่ายังไงเนี่ยกับกอจิอ่ะเพราะว่าฉันรู้อยู่แล้วไงกับคณะแต่ฉันไม่ได้ถามว่ารู้ไหมว่าคณะคุยอยู่กับกอจิอะไรเงี้ยฉันไม่ได้ถามฉันหลอกถาม
อืมอืม
ที่รักก็บอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันดีแต่กอจิก็น่าเก็บไว้เหมือนกันนางพูดอย่างเงี้ย
โอ้ my
ฉันก็เลยไม่ได้พูดต่อว่าแบบตอนแรกก็กะจะพูดแหละ
god
หรือฉันผิดที่ฉันไม่พูดวะ
เธอควรจะพูดว่าวันนั้นอะ ฉันขนลุกป่ะ
ไม่แต่คือที่รักเขารู้อยู่แล้วเว้ยว่าคุยกับคณะเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันพูดฉันพูดอยู่เออใช่ฉันพูด
ทำไมเพื่อนต้องมาทะเลาะกันเรื่องผู้ชาย
ว่าก๊อตจิคุยอยู่คณะ แล้วตอนนั้นฉันก็ถามว่า อ้าวแล้วคณะ คณะบอกว่าคณะไม่ค่อยเข้ามาดิ
ไม่ได้ดิ ถ้าไม่ค่อยเข้ามาก็ต้องคุยกันให้เรียบร้อยดิ ไม่ได้ดิ
คือมันเป็นข้ออ้างของผู้ชายคือควายอะเอาจริงนะ
พี่เชื่อผมคนดีแหละจริง เหรอ
ฉันไม่ได้ใส่อารมณ์นะแต่ว่าคือ
ไม่เว้ยตอนนั้นของเราคือสถานะเราชัดเจนไงเข้าใจปะ
ผู้ชายนี่แม่ง ไม่ใช่ผู้ชายอะเขาอะเป็นผู้ชายที่ควายมากที่อ้างแบบนั้นอะ
คือคารมดีแต่ว่าสันดานไม่ได้นะจริง
อืม
ขอบคุณ follow นะคะสุดท้ายถ้าสมมติว่าจบกับที่รักอะเดี๋ยวมันก็วนลูปไปเหมือนแซมอะ
อืม
ไม่มีเราเขาก็ไปมีคนอื่น จีดปะ
ถ้าเราเป็นคณะเราจะไม่คุยต่อนะแต่เมื่อวานนี้คณะคุยต่อ
ใช่
ไม่ใช่เมื่อวานนี้เมื่อเช้า ถ้าเรายอมในครั้งแรกมันก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มาเรื่อยๆสุดท้ายก็จะอกแตกตายก่อนแล้วมันก็รอถอยมาเองถ้าเป็นฉันนะถ้าเป็นฉันนะ
อืม
กูออกมาตั้งแต่กูรู้ความจริงแล้วและยิ่งแบบว่ารู้ว่าเป็นเพื่อนเราด้วยนะ
เธอแต่ถ้าเป็นคือถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะถ้าฉันเป็นที่รักฉันก็จะไม่คุยต่อแล้วนะเพราะว่าเพื่อนกันคบมาตั้งนานแล้วอะ
ถ้าเกิดว่า ไม่
กับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้อะ
ถ้าเป็นฉันน่ะเธอฟังฟังฉันนะ ถ้าสมมติว่าอย่างเธออะ
ครูโกรธใครมาวะ
เลิกกับเกียร์ไปแล้วอะ เราอยู่ๆมาวันหนึ่งฉันเกิดรู้สึกดีกับเกียร์แล้วฉันคบกับเกียร์
เออ ครูสอนสอง มีค่ามากกว่าหนึ่ง เหรอเขาเลยเลือกสองเหรอจริงเหรอ
กับ ตอนที่เธอคบกันอยู่แล้วฉัน มาแอบคุยอะอันไหนเธอน่าโกรธกว่ากัน
มันก็เจ็บนะเว้ยแอบคุยอะ
ใช่
หรือแบบเปิดเผยกันตั้งแต่แรกมันก็อีกเรื่องหนึ่งเว้ยแบบว่าแล้วมาแข่งกันจีบสิอะไรเงี้ยแม่งก็อีก feel หนึ่งแต่นี่คือแบบเพื่อนกำลังแบบ feel good อยู่อ่ะแล้วอีกคนนึงก็ feel good ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ โอ้ my god
ตอนนี้เหมือนเรากำลัง คิดเยอะแทนเพื่อนไปนิดนึง ไม่รู้ว่ายังไงต้องรอคณะมา
เออหรือเขาอาจไม่หรือเขาอาจจะคุยกันแล้วปะวะ ผู้หญิงอะ ตีอุ้มเอ๋อตำรวจหน่อยว่าไงอืม
ไม่ ที่คณะไม่รู้เรื่องคณะเพิ่งรู้เมื่อวานถ้าไม่งั้นเขาจะโกรธทำไมล่ะ
ไม่แบบหลังจากที่ทะเลาะอ๋อคือตอนนั้นที่รักไม่อยู่ใช่ไหม
ที่รักไม่อยู่ที่รักไปตมก่อน
อืมหัวจะปวดวะ โอ้ยเครียดวะ ปวดหัววะ ทำไมอะ ทำไมต้องเกิดอะไรขึ้นกับเราแบบนี้ด้วย
พี่พะโล้มาเหยื่อพี่
คือตอนนั้นแม่งมันเป็น timing มากเลย
โอ้ my god แล้วเพื่อนใดคนหนึ่งคบกับกวาจียังไงใช่มองหน้ากันไม่ติดแน่ อ๋อปวดหัว ทำไมมันสารเลวจังวะ
ผู้ชายห่วย
เออ
ชอบเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะซันเดย์
เหมือนแบบเป็นของตายคือมึงไปหาของตายไกลตัวหน่อยก็ได้มั้ง
เออวน โอ้โหจี๊ดว่ะ
พี่พะโล้กระเป๋าอะไรครับ
พี่มีแล้วพี่มีแล้วในรถพี่มี
คือจี๊ดมัน
โอเคงั้นผมบินก่อนนะ
พี่เอามา
คือมันจี๊ดตรงที่แบบ
อ๋อหยิบมาเอามามาจะบินแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่อยากให้สองคนนั้นอกหัก
126
ทางที่สองบอกเพื่อนทั้งสองให้เลิกยุ่งกับปาจีไปก่อน
เมื่อเช้าผมมาตกต่อที่นี่
คบด้วยกันทั้งสองคนไงจะไม่มีปัญหา
เชิญนะครับ
ตอนอยู่พร้อมๆกันลองเรียกมาคุยไหมได้ค่ะหายคาใจใช่เดี๋ยวเราคณะมาก่อน มันต้องเคลียร์ใจอะไม่งั้น
เครียดเป็นเครียดเด้อ
มันจะแบบไม่นี่ไม่อยากให้แบบคือเขาคบกันมานานนะเพื่อนอะ ไม่อยากให้แบบมีผู้ชาย ที่ไหนก็ไม่รู้ที่แบบเพิ่งรู้จักกันไม่นานแค่คารมดีกับร้องเพลงเพราะอะ มาทำให้แบบเสียเพื่อน Oh my god Oh my god เกิดอะไรขึ้นกับแก๊งหญิงของเราเอ่ย